หลังจากมาแต่หนองปลาเขาก็มางมน้ำหัวน้ำสวน <laughs> อู้หอมป้อมกำลังงาม งามคือพ้นปึก ป๊าดความดกมาเจ้าพยากดำ
นี่
กินหมักเจอรี่สดสดจากต้น
มันหล่น มันหล่นนะต้น
มันกระดกได้ดกดีแท้แดงจึงคืงจึงคืงจึงคืงอะ
มันซ้ำพุ่นน่ะ
แดงจึงคืงให้มันซ้ำๆกว่านี้ก่อน มันออกม่วงๆนมขหวานแซ่บตอนนี้กำลังส้มอำรำ
โอ้ยเห็นบ่มัน
หืม
โตอีสั่งให้ว่ะกินว่ะ
เออตัวอีหยังมันก็มากินแล้วมันอยากมันแซ่บ เอาที่เธอสบายใจ ตัวอีหยังก็มากินรสจ้า เจ้าพยากน้ำ อืม อืม อืม
ส้มบ่
อืม
อืม
แซ่บ
อืมอืมล่างให้ละเขียวกิน
อ่ะแฝดตัวนี้ <laughs> อืม
เออ มันเป็นหูจงโปงจังปาง
อืม
เขียวกินเจ้า
อืม
ยังว่าได้กินซ้ำ
ครับ อืมคุณสมบัติ ดกแหง เห็นไหมเห็นไหม เห็นบ่เห็นบ่
นี่ยังเปิดน้ำปะ
เออปะน้ำฮอนปะน้ำให้ลูกอืม อืม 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 กินอย่างกับแซ่บไปหมดเลย อืม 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 ครับ อืม อืม กระถิน กำลังงาม คือรับคือก้อย คือปน อืมอยู่สิแหละพี่น้องเอ๋ย แบบนี้แหละอืม แซ่บ อืมไปต่อปะยาวๆปะไปเบิ่งอัน อืม สวนผัก มา นำต้นทานพญาคำสุกมาเบิ่งสวนผัก <laughs> ป๊าด ต้นน้อยว่าต้นใหญ่มันสิตายก็เลยต้นน้อยปลูก อืม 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 ต้นนี้ผสมแพงไง อืม อืม ป้าเต็ม ต้นนี้แน่นต้นน้อยแน่นผสมแหง อืม อืม เอาเบิ่งสวนผักกัน อันไหนลูกหึ หึคุณก็อังโจ อืม สิกำลังงาม ผักบงกำลังงาม อีกห้ามื้อก็สิกินได้แล้วผักบง อันไหน หึ คือทำมามี่ปะหึ มามี่ไปสามสี่ชั่วโมงนึงคือทำมามี่ปะคุณอ่ะเกาพุงกระพุงกระพุงเออโดนละคุณบอยเออนะโอ้ยยัดแดกแล้วปะนี่เออมันมาสิโดดใส่กันแล้วนี่ อ่า งาม ออกหมากละ บักเพชรใหญ่ก็ออกหมากละอู้บักเพชรใหญ่ออกหมากแล้วชิมาเจียว อืมออกมาแล้วนี่ ซีซีซี ติ้งลิงติ้งลิง หลายต้นละออกมาหลายต้นแล้วเพชรใหญ่นะ อ่าอยู่สิแหละ คลายคำลงแรง นี่ไปคั่วป่าไว้ ตัดหัวตัดหางซ็อกเก็ตตัดหัวตัดหาง ไว้สบายสบาย กินข้าวแล้วก็นอนอืม โพสรูปโค้ดคลิปยาวไป ตามภาษาโอ้โหโดดขอจะไม่ได้เลย มันจะไม่ให้ให้มันให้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 ทอดอละฮะมันใหญ่ได้ใหญ่ดิเถอะถึงถึงให้เสียงให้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  ฮอดกันแหงเนาะโอ้ยไก่กันสามสี่ชั่วโมงคือฮอดกันแหง